ไปเก็บของมาค่ะพี่น้องเนี่ยเขาทิ้งของเล่นเด็กน้อย ไม่ใช่ของเล่นเด็กน้อยเป็นเก้าอี้น้องค่ะนี่ค่ะ เพิ่งจะประกอบเมื่อกี้นี่ เนี่ยเอาออกมาเมื่อกี้นี่ค่ะ ประกอบเมื่อกี้ค่ะ มันเป็นไอ้นั่นของเขา เนี่ยเป็นเสาของเขาค่ะตัวนี้นะ แล้วก็เราก็จะเอาเสานี่มาใส่มาเสียบใส่เด้อค่ะพี่น้อง ประกอบเสร็จแล้วค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ อย่างดีอย่างใหม่อยู่เลยนี่ ดึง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  ให้หมักน้อยหนอแม่น กำลังเช็ดค่ะ พี่กำลังเช็ดให้อยู่นี่ พี่กำลังคลีนให้อยู่ค่ะ ว่าจะเอาเบาะอันนี้ออกถอดไปซักให้ เนี่ย มันถอดออกได้ค่ะเบาะอันนี้ เดี๋ยวแม่จะเอาไปซักให้ น้องค่ะ ดึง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 เลยค่ะนี่มันเป็นดึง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 ได้เลย โอ้สุดยอดเลยค่ะ ถอดออกเรียบร้อย เบาะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปซัก มันจะมีระดับด้วยนะ นี่มีระดับสูงยาว สูงต่ำนี่ระดับเลื่อนไป ว่าให้จะให้สูงให้ต่ำแค่ไหน นี่ค่ะ เจ๋งมากเลย ของเก่าเขาเป็นของใหม่ของเราค่ะ นี่ค่ะ ดูดีมากเลยค่ะ ดึงดึงดึงมันเป็นโยกโยกเป็นสปริงเลยค่ะ เป็นสปริง
แล้วก็แม่ยกขึ้น
ยกขึ้นทำไมล่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วซักมาเรียบร้อยค่ะพี่น้องนี่ ได้แล้วค่ะใส่ไปเรียบร้อย จะมาประกอบ ใส่ก่อน ของเล่นใหม่ครับ แมนแมนเนยแมนแมนเนยได้ของเล่นใหม่ครับ
แม่
แม่ไปเก็บมาแม่ไปเก็บมาได้ของเล่นมาให้น้องเห็นไหม แม่เนย แม่นครับ
แม่หนูคิดว่าแม่